กรรม เป็นกรรมของมนุษย์ที่พวกเราหลายๆคน ได้มาถาม ว่าหลวงพ่อ ฉันทำไมทำอะไรไม่ขึ้นเลย มันเกิดจากอะไร ฉันทำกรรมอะไรไว้ ที่ พวกโยมถามกันมาเยอะๆวันนี้ นะหลวงพ่อก็จะ มา พูดเรื่องกรรม ให้ฟัง ในหัวข้อของวันนี้ หลวงพ่อจะตั้ง ชื่อเรื่องว่า กรรม108หรือว่า108กรรม มีคนหลายๆคนนะโทรมาหาหลวงพ่อ หลวงพ่อ ฉันจะไปแก้กรรมกับหลวงพ่อ ไม่ต้องมาก็ได้โยม นะ วัดหลวงพ่อมันไกล นะ หลวงพ่อก็บอกนะว่า วัดหลวงพ่อไกลนะ โยม ไอการแก้กรรมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปหาพระ ไม่จำเป็นต้องไปหา ให้พระท่านทำพิธีให้ หรือว่า ทำพิธีกับหมอดู กับอะไร กรรม เราเป็นคนกระทำเราต้องแก้ด้วยการกระทำของเราเอง กรรมทุกวันนี้เนี่ย ที่พวกเราทำกรรมมีอยู่สองอย่าง คือกรรมดีกับกรรมชั่ว กรรมดีคือกรรมที่เราไปบริจาค หรือว่าไป ถวายเงิน ถวายปัจจัยสร้างวัด สร้างโรงเรียน นะหรือว่า ให้เป็นทุนการศึกษาเด็กๆนั่นคือกรรมดี เราก็จะได้รับผลของกรรมดี นะที่เรากระทำ นะกรรม ไม่ได้เห็นชาติหน้านะไม่ต้องรอชาติหน้าโยม นะ หลวงพ่อบอกว่ารอชาตินี้ นะกรรมก็คือ การกระทำของเราในชาตินี้ ที่เรากระทำไป ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว นะโยม ได้ผลชาตินี้ ส่วนกรรมไม่ดี ก็คือ เราไปท้าตีท้าต่อย ไปตีหัวคนนั้นคนนี้ นะเราก็ได้รับผลชาตินี้อยู่ไม่ต้องรอชาติหน้าเลย เนี่ยกรรมของชาตินี้คืออะไรกรรมชั่ว ก็คือเราต้องได้รับความทุกข์ นะได้หนี นะได้หนีหัวซุกหัวซุนไปอย่างนั้น โยม แล้วก็ขึ้นโรงขึ้นศาล อะไรไปอย่างนั้น นะ กรรมที่พวกเราพูดกันอยู่วันนี้ก็เหมือนกรรมโลกแตกนะเป็นปัญหาโลกแตก นะที่ เราทุกคนเนี่ยต้องเผชิญกรรม ทุกคนมีกรรมหมด นะ บางคนบอก กรรมเนี่ย เกิดมาจาก อดีตชาติ นะ จริงๆโยมไม่ได้เกิดมาจากอดีตชาติเลยเราลองสังเกตดู สังเกตดูว่ากรรมเนี่ย เราทำอะไรไว้เนี่ย เราจะเห็นของมันเลย นะ เราจะเห็นผลของกรรมนั้นๆเลย นะไม่ว่าจะเป็น กรรมดีหรือกรรมชั่ว เราจะเห็นในชาตินี้แหละไม่ได้เห็นชาติหน้า นะ ไม่ได้เห็นชาติหน้า เหมือนกัน กับกรรมที่ เราไป แอบหลับแอบนอนกับผัวชาวบ้านกับเมียชาวบ้านนี่ก็เป็นกรรม กรรมที่เราต้องหนี ต้องเป็น หลบนะหัวซุกหัวซุนนะ ไปอย่างนี้ เราไม่ได้ว่า กรรมนี่ ไม่ได้เกิดจากชาติที่แล้วนะ เอาลองสังเกตดูหลายๆคนกรรมนี่เกิดจากชาตินี้ เกิดจากการกระทำของเราในชาตินี้แหละ นะ เหมือนเรา นะเราไม่ต้องไปแก้กรรมที่ไหนหรอก นะ เราแก้กรรมที่ตัวของเราเองไม่ต้องไปแก้กับพระ ไม่ต้องไปแก้กับหมอดูไม่ได้ไปแก้กับร่างทรง มีโยมโทรมาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อ ฉันจะไปแก้กรรมกับพระองค์นั้นองค์นี้ท่านยังเก่งเลย หลวงพ่อองค์นั้นสามารถนั่งหลับตาเห็นอดีตชาติเห็นว่าเราจะรับกรรมอันใดเห็นว่าเราทำกรรมอะไรไว้แล้วเราจะได้ผลของกรรมอะไร โยม ไม่ต้องไปถามพระที่เก่งหรอก มาถามอาตมามาถามหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็ตอบได้ เราทำกรรมอะไรไว้หลวงพ่อตอบได้เลยว่ามันก็จะเป็นผลของกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนั้น และใน พรุ่งนี้หรือวันนี้นั่นเองนะถึงไม่เกิดวันนี้ก็เกิดพรุ่งนี้ถึงไม่เกิดพรุ่งนี้ก็ต้องเกิดวันต่อไป นะโยม ทุกอย่าง อยู่ที่ตัวของเรา กรรมนั้นเกิดจากตัวของเรา เหมือนกัน วันนี้ถ้าเราทำงานนะ ทำงาน1 เดือนเนี่ย ผลตอบรับของมันก็ได้เงินเดือน นะ ได้เงินเดือนเต็มเดือนแต่ถ้าวันไหนเดือนไหนเราไม่ทำงาน นะเราไม่ไปทำงานเลยนี่ ผลกรรมก็จะเกิดขึ้น ผลกรรมเกิดขึ้นจากอะไร ก็คือเราไม่ได้รับเงินเดือนเดือนนั้น นะเราก็จะลำบาก ไม่มีปัจจัยใช้จ่าย นะ นั่นคือกรรมสีดำคือกรรมไม่ดีนั่นเอง นะที่เรากระทำไว้ นะ นั่นแหละจึงบอกว่าไม่ต้องไป ดู ที่ไหนนะไม่ต้องไปแก้ที่ไหนไม่ต้องไปถามที่ไหน ถามตัวเราว่าเราสร้างกรรมอะไรไว้เท่านั้นเอง โยม เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมานะ กรรมเกิดจากการกระทำของเรา การแก้กรรมก็ต้องแก้ด้วยการกระทำของเรา เช่นเดียวกัน โยม ไม่ต้องไปแก้ที่ไหน แก้ที่ตัวของเรา ปัญหาเกิดก็เกิดที่ตัวของเรา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่ว ตัวเราเองเท่านั้นแหละที่จะโดน ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคน กระทำ กรรม ไม่ว่ากรรมอะไร ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้ก็โดน ขอให้โยมทั้งหลาย จงยึดมั่น ในความดี มอง ดูว่าเรานั้น ทำกรรมอะไรไว้ และสิ่งที่ผลตอบรับกลับมา ก็จะเป็นเช่นที่เราทำ กระทำไว้นั่นแหละ วันนี้ก็ขอเจริญพร ให้ญาติโยม อยู่กับตัวของโยม อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปสร้างกรรมชั่ว สร้างแต่กรรมดี แล้วผลลัพธ์ตอบกลับมาก็จะดีตามที่เรา หวังไว้ ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเชื่อคำของหลวงพ่อ แล้วก็เอาไปปฏิบัติตาม เจริญพร